ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวกซีรี่ย์เกม Lineage เตรียมเฮกันเลย ล่าสุดก็ได้มีการประกาศเปิดตัวเกมมือถือเวอร์ชั่นใหม่อย่างเกม Lineage W เกมแนว MMORPG จากค่าย NCSoft ที่พวกเขาได้มีการหยิบเอาเกมเวอร์ชัน PC สุดคลาสสิกมาดำเนินเรื่องราวสืบต่อให้สาวกเกมมือถือได้สัมผัสกัน ซึ่งเกมนี้จะทำขึ้นภายใต้คอนเซปต์คำว่า Worldwide พร้อมสืบสานตำนานซีรี่ย์ Lineage ที่ครองใจคนทั่วโลกมากกว่า 24 ปีเลยค่ะสำหรับเกมนี้ก็ยังคงมีรูปแบบ gameplay ในสไตล์เกม MMORPG แบบดั้งเดิม เพิ่มเติมก็คือการปรับแต่งภาพกราฟิกที่จะมีการปรับปรุงให้สวยขึ้น และมีระบบ gameplay ให้ทางผู้เล่นได้เมามันกันมากขึ้น พร้อมการผจญภัยที่กว้างใหญ่ ซึ่งทางผู้เล่นจะมาเป็นนักรบมากฝีมือที่ต้องออกเดินทางไปต่อสู้กับเหล่าวายร้ายผู้รุกรานในโลกแห่งอาเดน โลกที่เต็มไปด้วยเหล่านักรบอัศวินเวทมนต์และก็ภูตเหนือธรรมชาติ บวกกับการออกสำรวจในโลกอสุแฟนตาซีแห่งนี้กันให้สนุกเลยค่ะ แถมทางผู้ให้บริการยังเผยอีกมานะคะว่าตัวเกมนี้จะพร้อมเปิดให้บริการในหลากหลายแพลตฟอร์มอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่องเล่น PlayStation 5 Nintendo Switch บน PC และก็บนมือถือทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ล่าสุดยังได้มีการเปิดตัว Website อย่างเป็นทางการกันไปแล้ว พร้อมให้เหล่านักรบทั้งหลายเริ่มกันมาลงทะเบียนเพื่อรอเข้าเกมกันล่วงหน้า ส่วนตัวเกมนี้จะเริ่มเปิดให้เล่นกันเมื่อไหร่ทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาติดตามเกมสนุกมากดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง VisualGamerTH กันได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเกมสนุกกันนะ